ครับ สวัสดีครับ รวมศิลป์พระสมเด็จนะครับ พระแท้พิสูจน์ได้พระแท้เซอร์ประเมินราคารวมศิลป์พระสมเด็จนะครับ วันนี้ก็มาชมอีกหนึ่งองค์เนื้อหาวนะหนึ่ง อันนี้เกิดจากการล้างนะ ล้างแบบไม่น่าจะถูกวิธีนะ นะ เพราะว่าผิวเนื้อถูกทำลายนะครับ เรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าเนื้ออะไรนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะบาก อันนี้บากบากเกือบลึกเลยนะฮะ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ารอยบากเนี่ยอย่าไปแตะนะ อย่าเอามือไปแตะ นะฮะ เนื้อผงปูนเปลือกหอยมันจะไม่เหมือนกับปูนปลาสเตอร์นะครับ ดูนะฮะ ดูนะ บากจากตรงนี้นะ นะฮะ ทิ้งไว้สักครู่ คือเวลาท่านฝนแล้วนะอย่าเอามือไปแตะนะ เหงื่อของท่านเนี่ยอาจจะมีผลในเรื่องของปฏิกิริยาก็ได้นะครับ คือ ต้องเข้าใจนะครับ คือ ท่านจะเห็นว่าร่วนซุยเห็นไหมฮะ ร่วนซุย ร่วนซุย เพราะมวลโมเลกุลมัน มันเป็นธาตุแล้วนะ มันต่างจากปูนปลาสเตอร์ ปูนปลาสเตอร์เนี่ยมันเป็นสารประกอบของผสม คุณสมบัติของมันก็คือเนี่ยมันจะเหมือนกับ เหมือนกับ เมื่อเจอร้อนชื้นนะฮะ เมื่ออายุขัย ผ่านเวลาในเรื่องของความร้อนชื้นนะครับ มันจะดูดติดเข้าหา มีความแข็งแข็งแข็งเสร็จปุ๊บพอครบสามร้อยปีใช่ไหมฮะ มันเกิดการย่อยสลาย มันดูดติดเข้าหา มันก็จะแตกโป๊ะ พอแตกโป๊ะเนี่ย นั่นแหละ อายุการย่อยสลายของมัน มันไม่เหมือนกับผงปูนเปลือกหอยนะครับ ผงปูนเปลือกหอยซึ่งมวลโมเลกุลของมันเนี่ยละเอียด นะฮะ ไม่มีความอัดแน่นของ ปูนปลาสเตอร์เนี่ยมันจะมีความอัดแน่น นะฮะ เนื่องด้วยปฏิกิริยาที่เกิดจากความร้อนชื้นเนี่ย มันจะบีบตัวเข้าหากัน พอครบสามร้อยปีมันก็แตกโป๊ะ พอแตกโป๊ะมันก็จะเป็น เอ่อ เศษหิน เหมือนคล้ายๆกับของแข็งที่แตกละเอียด นะฮะ การหาค่าของมันเนี่ยก็จะเริ่มหาค่าความเป็นธาตุมันได้ นะฮะ พอมันเกิดการย่อยสลาย มันไม่ ไม่เหมือนกับผงปูนเปลือกหอย ผงปูนเปลือกหอยมันจะมีการเข้าหา ออกเข้าหาแล้วแต่สภาวะของความร้อนชื้นใช่ไหมฮะ นะฮะ เดี๋ยวมาดูอันนี้กัน นะฮะ มันมีการยืดหยุ่นหดตัวได้นะฮะ มันก็เกิดเป็นโพรงอากาศช่องอากาศ เวลาแช่น้ำก็เป็นฟองอากาศ นะครับ แล้วก็นานๆเข้าก็แตกสลาย นะฮะ แช่น้ำ แต่ปูนปลาสเตอร์เมื่อแช่น้ำ แช่น้ำแล้วนี่มันจะแข็งตัวอยู่ตลอด น่าจะเป็นบางขุนพรหมหรือเปล่านะฮะ เม็ดมวลสารธาตุเยอะอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะ ต้องไปที่วัดชัยพฤกษมาลาแล้วตลิ่งชันแล้วนะครับ ไปดู วัตถุ ที่สร้างในยุคนั้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ ท่านฝนเนี่ยระวังนะ นะอย่าเอามือไปแตะนะเหงื่อของท่านก็มีผลเหมือนกันนะ แต่ถ้าเป็นปูนปลาสเตอร์ไม่เป็นไรเพราะปูนปลาสเตอร์มันเหมือนกับมันไม่มีประตู แต่อันเนี้ย ผงปูนเปลือกหอยเนี่ยมันจะมีโพรงอากาศ มันจะดูดซึม พอพออากาศที่ร้อนมันก็ดูดซึมอากาศดูดของเหลว สภาวะอากาศมวลอากาศเข้าไป ก็เหมือนกันอย่างเหงื่อเนี่ยเราไปเกาะติด นะ นะ แต่ อาจจะไม่มีผลอะไรมากมายนะฮะแต่ว่าก็ให้ระวังบางทีเราไปจับ จับ น้ำมะนาวไปจับ เกลือ นะฮะไปจับ อะไรไฮเตอร์แฟบอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยแล้วก็มาติด นะครับ นะครับโหระวังมากอันนี้สวยนะ นะเดี๋ยวต้องขอเช่า ต้องขอแล้วอย่างนี้นะครับไว้เป็นพุทธศึกษานะผมจะชอบเก็บเดี๋ยวเราดูเนื้อ อาจจะมี เดี๋ยวเอาน้ำปัดๆดูเม็ดขาว ดูเม็ดขาวหน่อยยังอยู่ไหม อ่ายังอยู่นะ นะ เนี่ยร่วนซุยมากเลยจับต้องระวังนะ เนี่ยเนื้อผงปูนเปลือกหอยแล้วไปล้างนะครับไม่รู้ว่าล้างด้วยอะไรนะ แต่ก็ดีนะครับเราเช็คจากขมิ้นแล้วไม่มีสิ่งตกค้างนะฮะ ไม่มีสารประกอบของผสมตกค้างนะฮะไม่มีเคมีตกค้าง ฝนนานเลยครับ นะฮะถ้าเจาะมันก็ช้านะฮะ ฝนบากอย่างนี้เลยนะฮะ บากให้ลึกเลยนะฮะ เอาแค่มุมเนี้ยรู้เรื่อง นะเดี๋ยวมาดูด้านหลังมา โอ้ย นะต้องจับเบาๆ มีหลายท่านนะครับไปล้างนะฮะก่อนหน้านี้เอาไปล้างแล้ว ผงปูนเปลือกหอยเนี่ยมันจะดูด พวก น้ำยาที่ล้างเนี่ย นะฮะแล้วเวลาฝนกับขมิ้นออกมาก็มีผลต่อเหมือนกันนะเดี๋ยวให้ดู ให้ชัดๆเลยนะฮะให้ชัดๆเลย น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะ นะ บางขุนพรหมนี่ให้ไปวัดชัยพฤกษมาลานะครับจะมีจั่วหน้าบันรัชกาลที่สามที่สี่นะครับจะแบบนี้เลยนะครับไปส่องเทียบได้นะครับ นะครับ ลองดูเนื้อแบบนี้เราไปที่วัดชัยพฤกษ์สมาลานะครับตลิ่งชัน นะ จะมีจั่วหน้าบันท่านวางโชว์ไว้กลางแจ้งเลยนะครับ สมบัติอันมีค่านะฮะวางโชว์ไว้ตากแดดเลยนะครับ แต่ก็ดีนะครับให้เราได้เข้าไปดูได้ง่ายนะครับ หกนาทีแล้วนะครับเกิดอะไรขึ้นไหม โอเค